ตี๋ใหญ่ยิงปืนแม่น11นี่ยิงแม่นมากเราเห็นกับตาเลยยิงป้องหัวขาดเลย มีพี่คือคนหนึ่งเขาทำงานโรงก๋วยเตี๋ยวชื่อพี่บุญนะเขาบอกไอ้ตี กูฟันหน้ามึงวันนี้มึงตีเขาบอกให้ขอร้องฟันตรงไหนก็ได้แต่ขอร้องอย่าฟันหน้า เขาสามารถวิ่งเรือยิง M16 ได้ตลอดคลองไปยันคลองดำเนินหน้าโรงพักแล้วเขายิงได้หมดอ่ะมีใครกล้ายุ่งกับเขาหรอกว่าก่อนเนี่ยตำรวจชุดไหนถูกสั่งให้ไปตามแก๊งตี๋ใหญ่เนี่ยเหมือนกับถูกสั่งไปชายแดนลูกปืนเนี่ยเป็นเป้ๆระเบิดเป็นเป้ๆแบกกันมาเหมือนไปรบเลยอ่ะ
ก็คือแก๊งตี๋ใหญ่นะ
ใช่ตอนที่ตี๋ใหญ่โดนล้อมที่นนท์นะมีเจมารับ
เจ๊คือใครพี่ พี่แป๊ะครับในวันที่พี่เป็นเด็กเนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับตี๋ใหญ่บ่อยไหมฮะ
เจอบ่อยมากเพราะว่าตี๋ใหญ่จะมาอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านพี่เลยเป็นอีกบ้านหนึ่งของเขาเลยอะ เขาก็จะมาหมกกันอยู่
ครับ
หลบกันเข้ามาอยู่
ตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่พี่
16 17ประมาณนั้นแหละ
16 17ตี๋ใหญ่เขาเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่
เป็นรุ่นเดียวกับพี่ชายใช่ไหม
รุ่นเดียวกับพี่ชาย
เขา เป็นรุ่นเดียวกับพี่ชายพี่
รุ่นเดียวพี่ชาย แต่
เป็นเพื่อนสนิทของพี่ชายว่างั้น
ใช่
บรรยากาศเป็นอย่างนี้ไหมพี่แป๊ะเป็นอย่างนี้ไหมล่องสวนเป็นมะพร้าวอย่างนี้ไหม
ไม่มี มันจะเป็นร่องผักร่องผลไม้สวนผักสวนผลไม้
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าตี๋ใหญ่โตมาสวนมะพร้าวอะไรตอนนั้นยังไม่มี
ไม่ใช่ ไม่มีมะพร้าวเลยยังไม่มีมะพร้าวเลยสักต้นเดียว
มะพร้าวเพิ่งมาปลูกเมื่อ
มะพร้าว
20-30 ปี
มะพร้าวมันเพิ่งมา ตี๋ใหญ่นะเขาอยู่หลักห้าที่เขาลงกันในนั้นว่าอยู่หลักหกนะไม่ใช่
บ้านเขาอยู่หลักห้า
เขาอยู่หลักห้า
บ้านดีที่แม่ที่ผมไปคุยป่ะบ้านคุณยายสำอางนะ
บ้านป้าสำอางอ่ะอยู่หลักห้า
อ๋อนั่นก็คือแกอยู่บ้านนั้นแหละ
แล้วหลักห้ากับแล้วก็มาหลักหก
ครับ
หลักหกเนี่ยมันเป็นถิ่นของพี่ชายพี่
ครับ
ที่ว่าคบกับเขาเนี่ยนะทีแรกไม่รู้จักกันพวกนี้ก็จะคบอยู่กับพวกลูกผู้ใหญ่ลูกอะไรแบบที่
ครับ
เกเรมารุ่นเดียวกับเขาว่าเขาก็จะอยู่แถวแก๊งหลักหก
ครับ ครับ
มันมีคนหนึ่งที่เขาเสี่ยมเพราะว่าตี๋ใหญ่นะเขาเริ่มมีชื่อขึ้นมาจากทางหลักห้าใช่ไหม
ครับ
พี่ชายพี่เนี่ยก็มีชื่ออยู่ทางหลักหก
ครับ
ไอ้สองคนเนี่ยมันเด็ดพอๆกันเลยเขานะเขาก็เสี่ยมให้มันชนกัน
ครับ
ให้มันเจอกัน คือเขาก็ไปบอกว่า ตี๋ใหญ่ มันบอกเจอมันจะล่อมึง เขามาเจอพี่ชายเราเขาบอกตี๋ใหญ่บอกมึงเจอมึงเมื่อไหร่มันจะล่อมึง
ไอ้คนเสี่ยมนี่แสบนะ
เขาเสี่ยมให้ชนกัน
ครับ
นี่ตี๋ใหญ่นะเขาก็มาเที่ยววันละหกเขาก็ประกาศกลางงานเลยคนเมื่อก่อนมีหนังกลางแปลงใช่ไหม
ครับ
ก็จะนั่งกันที่โล่งๆขึ้นเลย ไอ้กูนะ
โอ้โห
มึงเข้ามาเลยมาเจอกูเลย
อุ้ยพี่เดี๋ยวนะนักเลงสมัยก่อนเนี่ยเขาทำมันอย่างนี้เลยเหรอตะโกนเลย
ก็คนนั่งดูหนังมันก็เงียบใช่ไหม
อ่า
เวลาหนังจะฉายเนี่ย
ครับ ครับ
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมันก็เป็นจุดเด่นนะ
ครับ
พี่ชายเราก็ยืนอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็ไม่เข้าไปพอเขาเริ่มสงบลงพี่ชายเราก็เข้าไปถามว่ามึงเรียกหากูทำไม
เอาแล้วเสือเจอกันแล้วคราวนี้ทำไงดีพี่
เขาบอก
ตื่นเต้น
เขาบอกว่ามีคนบอกกูว่ามึงจะล่อกูใช่ไหม
พูดกันตรง
พี่ชายเราก็บอก มีคนบอกกูเหมือนกันว่ามึงก็จะล่อกูใช่ไหมพอพูดอย่างนี้มันก็เลยรู้เลยว่า
ๆมีคนเสี่ยม
<coughs> มีคนเสี้ยมก็ถามว่าชื่อนี้ใช่ไหมที่มึงบอกมึงอ่ะใช่นี่ชื่อคนเดียวกันนี่ว่างั้นมึงไปกับกูก็ไปละสองคนพี่ชายอ่ะ กับตี๋ใหญ่อ่ะมึงไปกูไปเดี๋ยวนี้เลยก็ตามไปที่บ้านเลยไปถึงไปปลุกในมุ้งเลย
โอ้โห
ปลุกขึ้นมาก็ยำกันเลยสองคนนะ
ก็เลยได้สนิทกัน
เขาก็เลยเป็นเพื่อนกัน
อ๋อนี่ไงที่มา
แต่ก็ยังไม่ได้หมดนะเพราะว่าก็รู้จักแค่
ครับ
ไม่กี่คนยังไม่ได้รู้จักเด็กหลักหกทั้งหมด
ครับ ครับ
ทีนี้คลองดำเนินเนี่ย มันจะมีเรือโยงวิ่งเป็นระยะระยะ
ครับ
บรรทุกสินค้าไปออกประตูน้ำบางยางแล้วเข้ากรุงเทพนะ
ครับ ครับ
ก็จะวิ่งไอเด็กหลักหกก็จะเล่นน้ำ วัยรุ่น ว่าจับเรือโยงก็ไหลไปหลักห้า พอไปเจอไอ้ขบวนที่สวนกลับมาก็เกาะขบวนที่สวนกลับมาหลักหก
ครับ ครับ
ทีนี้ไปหลักห้าไปโดนฟันเกาะเรือโยงไหลไปตามน้ำพวกนี้เรือขับไล่เอามีดดาฟัน
โอ้โห
กลางคลองชื่อทานี่ไม่เข้า ก็กลับมาก็บอก มาบอกพวกที่ละหกบอกเนี่ยดูได้เป็นทางเลยแม่งเอาปลายมีดกดลงไปที่หลังนะแล้วเรือมันก็ลากไป
ครับ
มันก็กดลาก
ครับ
มันไม่เข้าอ่ะ
ครับไม่เข้านี่เพราะเล่นของหนังเหนียวหรือว่าไม่
กระโปงทองแดง
ห้อย
เม็ดเดียว
ห้อยอะไรนะพี่
กระโปงทองแดงเม็ดเดียว รู้จักกระโปงทองแดงไหม
ไม่รู้จัก
คนที่มีไข่เม็ดเดียวเนี่ย มันจะเหนียวโดยธรรมชาติมัน
อ๋อ อ๋อคือถ้าคนนะ
มีไข่เม็ดเดียว
มีไข่เม็ดเดียวหรืออัณฑะข้างเดียวเนี่ย
เขาเรียกกระโปงทองแดงมันจะเหนียวโดยธรรมชาติเลย
เหนียว อ๋อคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้น
คนนั้นนะเขาเป็นไง
เออไม่เข้าเออแปลกเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินพี่
พี่คนนี้ ที่เขาเรียกกระโปงทองแดงอะนั่นแหละสมัยคนสมัยก่อนจะรู้หมดถ้าใบนี่ทองแดงนะไม่ไปยิงหรอกเพราะยิงไม่ออก
อืม ครับ อืมเหนียว
เหนียวโดยธรรมชาติ
เสร็จแล้วยังไงต่อพี่เด็กหลักห้ามาเอาแล้วปีนเกลียวแล้ว
ก็กลับมาบอกพวกเด็กละหกเด็กละหกก็เอ้ย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันที่วัดนี่มีงานเด็กละห้ามันต้องมาเที่ยวใช่ไหมเวลามี
รอเลยรอเลย
รอเลย
อ่า
มันแล้วมันเป็นริมคลองอะเรือมาก็ต้องมาจอดท่าเรือ
ครับ
จอดท่าเรือแล้วก็ขึ้นจอดแล้ว พอไอ้ลำนี้มาปุ๊บขึ้นปุ๊บพวกนี้นั่งรออยู่บนศาลาเลยล้อมนี่มันกลายเป็นตี๋ใหญ่เลยแต่คนที่ไปฟันมันไม่ใช่ตี๋ใหญ่มันเป็นเด็กหลักห้านั่นแหละ
ครับ อ่าครับ ก็เลยเหมาไปหมดเลยว่าหลักห้า
ก็ รว
อ่า
ม ก็ ล้อมตี๋ใหญ่ มีพี่คือคนหนึ่งเขาทำงานโรงก๋วยเตี๋ยวชื่อพี่บุญนะเขาจะพกฝ่านประจำ
ครับ
เขาบอกไอ้ตีกูฟันหน้ามึงวันเนี้ยมึง ตีเขาบอกให้ขอร้องฟันตรงไหนก็ได้แต่ขอร้องอย่าฟันหน้า เขายอมให้ฟันนะ
เฮ้ยทำไมเขาห่วงหน้าเขากลัวไม่หล่อ
ไม่รู้กลัวไม่รอมั้ง ฮะ พอดีพี่ชายก็ไปพี่ชายก็รู้จักกับตี๋ใหญ่แล้วนี่
ครับ
ก็ไปเป็นคนไปห้ามทับบอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้น้ำเดียวกันมึงจะมาฆ่ากันทำไม พวกนี้เขาก็ฟังพี่ชายเราไง
ครับ
ตี๋ใหญ่เขาก็เลยยิ่งซาบซึ้งกับพี่เราเป็น
อืม
กรณีพิเศษทีนี้เขาก็ตามมาที่บ้านก็ตามออกมาเที่ยวเข้ามาอยู่ก็เลยมาหลบมาซ่อนอยู่ที่นี
สนิทกันส่นิทกันพี่แป๊ะเคยบอกว่าตี๋ใหญ่เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ชื่อตี๋ใหญ่ถูกไหม
ใช่
พี่เรียกเขาว่าอะไร
เรียกพี่เจียเขาชื่อพี่เจีย
พี่เจีย
เจีย
เจียไม้เอก
เจีย
เจีย
เป็นคนที่พูดจาเรียบร้อยไม่เคยพูดคำหยาบเลย
เหรอ
พี่เจียเนี่ยจะเนานายตลอด
มึงเฮ้ยมึงกู
ไม่มี
มึงไม่มึงกูด้วยเหรอ
ไม่มี
เหรอ
เรียกเราก็เรียกน้องตลอดพี่ตลอดพูดพี่ตลอดทุกคำไม่มีด่าเพราะเขาเล่นของด้วยเขาก็ต้องถือ
เหรอโอ้ อ๋อจริงจริงจริง
ของพวกนี้
ครับครับพี่ตีมีอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างที่นับถือมากๆเลย
มีพยาน มี หลวงพ่อเตมีตะกรุดหลวงพ่อเตวัดสามงาม
แล้วก็พยัญนี่ก็คือหลวงปู่สุดวัดกาหลงยันตะก้อนะ
ยันตะก็แล้วก็สักยันตะก็เป็นสักน้ำมันไว้ที่
ปู่สุดสักให้
ปุสุดสัก
ครับ
คือเขาจะเชื่อของในตัวเขาเขาก็ระวังตัวเขาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมอีกอย่างมันเข้าไปที่ไหนคนก็รู้จักเขายาก คนไม่เชื่อหรอกว่านี่ตี๋ใหญ่มารยาทดีเหลือเกินรูปก็หล่อ โอ้
หล่อไหมพี่หล่อไหม
รอละเรียกว่าเป็นนมรอสมัยนั้นนะขาวรอกล้ามมีกล้าม
ขาว มีกล้ามด้วย
ไว้ผมลากไสยาวก่อนนะคล้ายๆสรพงษ์ตอนหนุ่มๆอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
สรพงษ์เขาจะไว้ทรงนั้นกัน
ครับ
พวกนี้แล้วยิงปืนแม่น11นี่ยิงแม่นมากโอ้โหขนาดงูเขียวเนี่ยนะ พันโพมาปลายกิ่งไม้เนี่ยเราเห็นกับตาเลยยิง ป้องหัวขาดเลย
งูเขียวนิดเดียวนะ
ตัวขนาดนี้
โอ้โหอยู่บนยอดไม้ แกยิง11หัวขาดเลยโอ้แม่นมากอันนั้น
แม่นแม่นแม่น
แม่นมากแม่นมาก
แล้ว พอตี๋ใหญ่เริ่มมีชื่อเสียงเขาก็เริ่มออกห่างแล้วเพราะว่าพวกนี้จะไม่มาแถวนี้ละ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามาไม่ได้ละ
ครับ
มันก็จะอยู่ตาม รอบๆนอก
ครับ
ตามบ้านผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย
ครับ
เขาจะไม่ค่อยได้เข้ามานี่
ตอนนั้นเนี่ยที่เล่ากันนะครับเขาบอกว่า ตี๋ใหญ่เนี่ยจากบ้านไปไปอยู่กรุงเทพไปอยู่แถวตลาดมหานาคอันนี้จริงไหมพี่
จริง
จริงใช่ไหมตอนนั้นเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
จริงจริง ค้าแตงโม
ไปค้าแตงโม
คือคนแม่ค้าบ้านเราเนี่ยก็แตงโมไป
ครับ
ก็ไปมีแผงอยู่ที่นู่นตี๋ใหญ่ก็ไปเป็นลูกน้องไป
ครับ ฮะ ไปทำงานอ่ะ
โยนแตงแบกแตงอะไร
เออ ครับ
เฝ้าลงเฝ้าอะไรอยู่ที่นั่นแหละก็
ครับ เห็นบอกว่าพอไปที่ตลาดมหานาคไปโดนเกเรรังแกเขาถึงเลยเริ่มสู้คน
ใช่ใช่ใช่ไปโดนรังแกที่มหานาคก็หมายถึงว่า แค้นว่าตัวเองเป็นเด็กบ้านนอกมาแล้วก็มาโดนเด็กกรุงเทพรังแกแล้วก็ไม่มีพวกไม่มีอะไร
อืม
ก็กลับมา หาพวกแถวบ้านนี่แหละเริ่มมาคบค้าสมาคมแล้วก็ยกไป
ครับ อืม
ปะทะกับพวกนี้ เค
อ๋อนั่น
ยยกไปปะทะกัน ที่โรงแตงเนี่ย
พี่ได้ พี่ได้ไปด้วยไหม
ไปด้วย
<laughs>
แตงนี่ แดงเถือกไปหมด
เอออันนี้ที่ตลาดมหานาค
ตลาดมหานาค
วันนั้นมีเจ็บมีตายไหม
มีแค่ปากคอแตกหัวแตกอะไรเงี้ย
เออวัยรุ่นตีกัน
ตีกันธรรมดา
เออวัยรุ่นตีกัน
ตอนนั้นยังไม่ถึงขั้นมีอาวุธอะไรไง
อืมอืม
พอเริ่มกลับมาอยู่ดำเนินแล้วเขา ทีนี้สมัครพวกมันก็เริ่มเยอะขึ้น
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ตี๋ใหญ่มาสนิทกับพี่ชายพี่เนี่ยตอนที่มาอยู่คุกคีในบ้านพี่อ่ะ ตอนนั้นเริ่มเป็นเสือยังเริ่มปล้นอะไรยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว อืม
ปี 2516 เนี่ยเขาปล้นคดีแรก
ที่ไหนพี่
ที่ดำเนิน
ครับ
เขาปล้นก็คนรวยเขายักคิ้วกัน ไอ้นี่ ไม่ฮ้อกับกูมึง ใส่ซะ
อ๋อคืออย่างนี้ท่านผู้ชมคือพี่แป๊ะบอกว่า
ปีนขบเกลียวกันอยู่
คนมีเงินอ่ะคนมีเงินเขาไม่ลงรอยกันสมมุติว่าเขาปีนเกลียวกันเขาไม่ลงรอยกันไม่ถูกกันเขาก็มาสะกิดตี๋ใหญ่เลยให้ไปปล้นบ้านนี้หน่อย
ใช่ใช่ เพราะดำเนินนั้นเป็นแหล่งธุรกิจ
อ่า
สมัยก่อนนั้นมันแบบเยาวราชแบบอะไรอย่างนี้แหละก็มีแต่คนจีนที่
ครับ ไม่พี่มาสะกิดให้พี่ตี๋ใหญ่ไปปล้นเนี่ยเขาให้อะไรพี่ตี๋ใหญ่
ไม่ให้หรอกก็บอกว่าไอ้มันมีทรัพย์สินอะไร
อ๋อ
เสร็จแล้วเวลามีอะไรเนี่ยพวกนี้เขาช่วยเหลือ
อืม อ๋อโอเค
เวลาเราหลบเวลาพวกนี้ไม่งั้นมันจะไปรอดได้ไงเวลาสมมติว่าวางแผนไปปล้นที่นู่นเนี่ยเขารู้เลยว่าเฮียเดี๋ยวผม
ครับ
ปล้นที่นี่เฮียส่งผมไปที่นี่ได้ไหมไปอยู่กับคนนี้ได้ไหมเขาจะหาที่หนีแหละ
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ไปแล้วก็มามีคนรับเอารับก็ไปส่ง
เออ
เขาก็จะช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกันอืม
ก็กูลกัน
ครับ
ถึงได้รอดตลอดไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปปล้นแล้วก็เถิดเทิงไปไหนใครจะนะแล้วก็ไปโดนจับเกมกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ จริงๆพอปล้นแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยพาเขาไปหลบถูกไหมฮะ
มีคนคอย support ตลอด
ตลอดใช่ไหม
ตลอดตลอดตลอด
อืม ก็แสดงว่าการปล้นหรือการอะไรของตี๋ใหญ่อะมาจากผู้ใหญ่ขัดกัน ซะส่วนใหญ่
ก็มี
อืม
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี้ก็มี
อ่ะมีด้วยเหรอ
ใช่ที่หากินทางนี้ก็มี
ก็คือเป็น
สาย dark <laughs> พวกสาย dark
สายดาร์กเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เอาละแกะดำอะนะสาย dark
ตำรวจโจรนะเอางี้ดีกว่ามีไหมมันมีมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วมันไม่ใช่ว่ามียุคคุมถุงนี่หรอก
เออก็คือมาเข้ากับทาง เหรอ เอาแล้วอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คือยังไงช่วย
เขาก็คอยบอกเรื่องเราเอ้ยตอนนี้เขาเอาจริงนะผู้กำกับเขามีคำสั่งมาแล้วนะพวกมึงไปห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็
อืมครับครับ ครับ
พวกเนี้ยจะได้เยอะได้คือไม่ใช่ได้เป็นเงินอ่ะ พวกโจรเนี่ย ส่วนมากก็จะไปก็เอาของไปฝาก ถ้าเราวดีสักองค์ไปไงพี่
พระ อ๋อก็คือของที่ได้จากสมมุติว่าบ้านคนที่ไปปล้นมาไปเขา
<laughs> นะ อยุธยาสักองค์ไหมเชียงแสนสักองค์ไหมพี่เอาไว้บูชา
เออก็จะเป็นลักษณะนี้
เดี๋ยวนี้มูลค่าเท่าไหร่หาไม่ได้อะพวกเนี้ย
เออเป็นล้านๆนะ
เมื่อก่อนพวกนี้ได้มาเยอะ
ครับ อืม
น
ก็ได้มาจาก
ี่ถ้าพูดตัวของนี่ได้อยากจะพูดเลยเพราะว่ามีตัวเอเลยใหญ่เลยที่รับของพวกนี้อยู่ ไปไล่เองสมัยนั้นใครเป็น
พี่แป๊ะ แล้ว เวลาที่เขาวางแผนทำการ จะออกไปทำงานก็คือจะออกไปปล้นเนี่ย ก็มาวางแผนในบ้านพี่เนี่ยนะ
บางงานเขาก็มาวางที่นี่บางงานเขาก็วางมาจากที่อื่นเขาก็
เขาวางยังไงพี่เป็นวางยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เหมือนเอามาเหมือนเรางานมาวิเคราะห์เงี้ยว่าโอ้ยตรงนี้เลยไปมันมีสถานีตำรวจนะ
อืม
ก็จะมีคนให้ข้อมูล
ครับ
มึงต้องออกทางนี้
อืม
ตรงนี้แล้วไปลงเรือต้องเอาเรือไปรอตรงนี้ ทางไปทางเนี้ยเสร็จ อะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะมาวางว่า
ก็คือวางแผนปล้นด้วย
วางให้
วางแผนเส้นทางหลบหนีด้วย
เว้นทางเส้นทางด้วยแล้วก็มีคนไปดูตลอดนะจะมีคนไปดูตลอดเขาไม่ใช่ว่าเขาไปปล้นเลย
อืม อืม อืม
ไปดูที่คนเข้าออกเยอะไหมตรงนี้วันไหนคนน้อย
ก่อนปล้นดูก่อนปล้นกี่วันกี่เดือนพี่
ไม่แน่ส่วนมากก็เป็นเดือนนะ
อุ้ย
เป็นเดือน
ก่อนปล้นนี่ไปสืบเป็นเดือนเลยเหรอ
มาดูมาแล้วเนี่ยมาวางแล้วเนี่ยต้องรอสายค่อยมารายงานทีละขั้นตอนว่าที่ให้ไปดูอ่ะเฮ้ย เวลาวันหยุดคนเยอะไหม อะไรเงี้ย
ครับ
ไปจับตาดูแล้วก็มาคอยมารายงานวันหยุดไม่ค่อยมีคน คือให้
โอ้
รอดหมดทุกช่องอ่ะถึงจะไป
ละเอียดก็เรียกว่าวางแผนอย่างดีละเอียด
วางแผน
แล้วว่ากันว่าเขาเป็นคนระวังตัวมากนี่จริงไหมพี่
คนที่เที่ยวทางนี้ระวังตัวทุกคน
อืม
ไม่มีเฉพาะตี๋ใหญ่หรอกไม่ใครก็ระวังตัวทั้งนั้นแกกมาเป็น ต้องพรึบแล้วมาห้าวปุ๊บต้อง
อืมพี่แป๊ะแล้วจริงไหมในละครที่เราดูกันเนี่ยแกนอนหลับอะแกต้องเอาธูปปักเท้าอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มี ธูปเนี่ยอ่ะเราคิดง่ายๆถ้าธูปหมดอันแล้วก็ย้ายที่นอน คืนหนึ่งย้ายกี่เที่ยวอ่ะ ตี๋ใหญ่ที่เขาชอบจุดธูปเพราะเขาเป็นคนจีน
อืม
เวลาเขานอนเนี่ยเขาจะไหว้
อืม
แล้วเขาก็จะธูปปักไว้
ครับ
ทีนี้ว่า อยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่ออกไปนอกบ้านแล้วมันมืดอ่ะ
ครับ
เขาก็ปักในบ้านออกไปบางทีโดนใครซุ่มอยู่ยิงออกใช่ไหมล่ะเขาก็ปักในบ้านปักในที่ที่นอนนั่นแหละ
อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาปักขวดไม่โธ่
อืม อันนั้นละครเนาะ เขาก็แต่งกันไปให้มันสนุก
มันเสริมเติมแต่ มันเสริมเติมแต่งกันจน
อืมอืม
กลายเป็นเรื่องอาถรรพ์
อืม
เจอกันครั้งสุดท้ายก็คือก่อนที่เขาจะไปปล้นร้านทองก่อนที่เขาจะขึ้นไปปล้นร้านทองเนี่ยคือเขาก็หนีจากทางนี้ขึ้นไป
ครับ
เชียงใหม่พี่ก็หนีจากทางนี้ขึ้นไป
เจอกันไหม
เจอกันไง
อ๋อเจอกันเหรอ
ไปเจอกันในเขามีคนดำเนินนี่แหละเขาไปทำไร่แตงอยู่ชายเขา
ครับ
เขาก็เป็นนักเลงเก่านะ
ครับ
ก็รู้ก็ไปพักกันอยู่ที่นั่น เขาก็ไปปรึกษากันที่นั่น
เจอกันตอนนั้นอยู่กันกี่วันพี่
เจอกันสองคืน วันแรกก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
คืนหนึ่งแล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันเขาก็มานั่งปรึกษากันเขาก็เฮ้ยมึง เขาเรียกผมน้องไอ้น้องน้องไปด้วยกันไหม ผมก็เฉยๆยังไม่พูดอะไร
ก็จะชวนพี่ไปร่วมปล้นด้วย
เข้ามาน้อยไง
ครับ
น้องไปด้วยกันไหม แล้วก็ยังเฉยอยู่ยังไม่ตอบรับยังไม่ปฏิเสธจนรุ่งขึ้นคืนเขามาวางแผนกันมองว่าเอาแน่เว้ย
ตอนนั้นเขาจะวางแผนปล้นที่ไหนพี่ที่ร้านเชียงใหม่แล้วนะ โอ้งานนั้นดังนะน่ะแล้วพี่แป๊ะตอนนั้นน่ะทำไมเพราะว่าเราก็เหมือนไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันเพราะว่าหนีมาเหมือนกันทำไมเขาชวนแล้วเราไม่ไปร่วมกับเขา
ไม่ไป พี่ไม่ได้ไปเพราะว่าพี่ชายเนี่ยจะคอยเตือนประจำเลยว่าอย่าไปถ้าเกิดว่าพวกนี้ชวนอย่าไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ๋อ
พวกนี้คดีมันเยอะแล้ว
ครับ
ถ้ามึงไปด้วยนะ อีก10 คดีก็จะเป็นของมึงหมดอ่ะ
อืมอืม
มึงก็จะทำด้วยหมดเพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากเที่ยวมึงก็เที่ยวของใครของมันก็ มึงก็ต้องหาทางเอาตัวรอดมึงแต่ว่าอย่าไปอิงพวกนี้
อืม อืมอืม อืม
เพราะว่าพวกนี้มันเต็มตัวหมดแล้ว
ครับ
เพราะว่า กรมตำรวจเนี่ยวางมือปราบตามติดมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะก็ตกลงออกไปปล้นนอกเมือง
อืม
ทีนี้มันเป็นร้านที่เขาเก็บทองแท่งของร้านใหญ่ไว้
ครับ
ก็เลยไปฟกตรงนั้น
อืมก็เลยได้ไปเยอะเลย
เฉพาะแท่งอ่ะ25
แล้ว
กิโล
ก็นั่นนะสิ เพราะฉะนั้นหมายความว่าครั้งสุดท้ายที่พี่แป๊ะเจอตี๋ใหญ่ก็เจอที่เชียงใหม่นั่นแหละ
เชียงใหม่
ก็รอบนั้นถูกไหมรอบที่ไปหนีที่เชียงใหม่รอบนั้นเนาะ พี่แป๊ะแล้วเรื่องนี้โดดรถไฟอ่ะ
รอบนั้นนะปล้นเชียงใหม่แล้วกลับลงมาแล้วมาปล้นที่กรุงเทพ
ภาษีเจริญ
ภาษีเจริญในคดีที่ภาษีเจริญปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วมาเกม
อ่า
แล้วก็ไปสืบประเด็นเขาฟ้องคดีที่โน่น
ครับ
ตี๋ใหญ่ ก็ต้องไปสืบนี่สมัยก่อนเนี่ยเขาให้จำเลยตามไปได้เขาเรียกตามประเด็นไป
ครับ ครับ
ศาลก็อนุญาตให้ตามไป
ครับ
ทางที่นี่มันอยู่ในการควบคุมของเรือนจำแล้วตอนนั้นนะ
ครับก็ต้องตีตัวแล้ว
ต้องตีตวน
อืม
แล้วก็ต้องมีไอ้โซ่ลิง ต่อไปที่ตำรวจที่เขาจับไปอีกนะไม่ใช่ว่าปล่อย
ครับ
ตีตัวแล้วปล่อยเฉยๆนะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วย
อืม
อาจจะขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วย
แล้วก็โดดไปทั้งตีตวนทั้งอะไรอย่างนั้นโอ้โหถือว่า สำหรับผมถือว่าใจสุดยอดนะคนที่เป็นใจนักเลงด้วยกันก็ต้องยอมรับนับถือใจเขานะตรงนี้นะ
อันเนี้ยก็ต้องถือว่ากล้าทำเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวางแผนยังไงในหัวสมองโดดรถไฟเนี่ยเราก็ไม่กล้าโดดเหมือนกันก็
คิดว่ามีเจ้าหน้าที่ช่วยไหมอ่ะพูดกันตรงๆครับ
กลางคืนนะ ที่เขาเล่านะ เราเรื่องนี้เราก็ไม่ได้เห็นกับตาเพราะเล่าว่าตี๋ใหญ่น่ะก็ขอไปเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เหมือนเข้าไป
ครับ
ดูสภาพว่าจะไปได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ต้องมา ทิ้งช่วงอีกนานฝ่าว่า
อืม
ถ้าปวดอีกครั้งเนี่ยมันถ้าปวดเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นพิรุธใช่ไหม
ครับ
เก้ก็ปวดเนี่ยก็ปวดก็ต้องปล่อยระยะแล้วมันจะพอดีกับ
ครับ
ที่ที่เราจะโดดตรงไหนเรากะไว้อะไรเงี้ยมันจะรู้ได้ไงว่าช่วงนี้มันถึงตรงไหนแล้ว
ครับ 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 ครับ
อันเนี้ยเราก็ไม่รู้เขาว่าถ้าว่าเขาตัดสินไม่มีใครช่วยถือว่ากล้ามากรถหนีทางรถไฟ
แล้วพอหลังจากนั้นแกก็ไปก่อคดีอีก
หลายคดีอ่ะและจิโก้ดำเนินรุ่นนั้นอ่ะไม่มีใครรู้จักตี๋ใหญ่
อืม
ได้ยินแต่ชื่อทั้งที่คนบ้านเดียวกันเนี่ยนะมันจะไม่รู้จักตี๋ใหญ่หรอก
เพราะอะไรไม่รู้จักตี๋ใหญ่
เพราะตี๋ใหญ่เขาจะเที่ยวเป็นส่วนๆของเขาเขาจะไม่ไปโชว์ตามงานตามอะไรเขาไม่ได้ว่ามาเที่ยวอยู่เห็นนี่เละเคคะแล้วก็ไปทำงานไปปล้นอะไรเงี้ยจะรู้เฉพาะคนที่รู้จักเท่านั้น
แล้วเขาเป็นโจรที่ชื่อดังมากตอนนั้นน่ะในกรุงเทพในนครบาล แล้วทำไมคนไม่รู้จักล่ะพี่พวกเสือ
ก็ไม่เคยถ่ายรูปเลย
อ๋อไม่ คือรู้ว่าตี๋ใหญ่แต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไง
ไม่รู้
อ๋อโอเค
บวชพี่ชายพี่เนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยใช้โรงเรียนที่ชี้พี่ชี้ให้ดูนะเป็นที่จัดงาน
ครับ
พวกตี๋ใหญ่เต็มโรงเรียนหมดตำรวจ ก็เต็มโรงเรียนเดินกันฟอดดูว่าคนไหนตี๋ใหญ่ไม่มีใครรู้จักตี๋ใหญ่
อ๋อ
เพราะพวกนี้มาเป็นสิบอ่ะ มันก็เดินดูว่าไอ้คนไหนตี๋ใหญ่ ตี๋ใหญ่โน่นไปนั่งเจียดภูอยู่กับคนแก่นู่น ฉลาด
อืม
ก็ไปดูไอ้นู่นดูไอ้คนนี้ดูไอ้คนนั้นนะก็ได้แต่คิดในใจว่าไอ้นี่น่าจะใช่อะไรเงี้ย
เออ
ตำรวจก็ไม่ใช่จะไปดูเพื่อจับนะ ดูเพราะอยากเห็น
อืม
เหมือนดาราเลย
ทำไมอ่ะทำไมดูแล้วถ้าเจอแล้วทำไมจับไม่ได้อ่ะเพราะเขาก็
แต่พวกนี้ไม่มีคำสั่งก็ไม่อยากยุ่งหรอกว่าก่อนเนี่ยตำรวจชุดไหนถูกสั่งให้ไป
ชื่อดัง
ตามแก๊งตี๋ใหญ่เนี่ยเหมือนกับถูกสั่งไปชายแดนนะ
กลัว
กลัวเพราะพวกนี้สู้ทุกคนแล้วลูกปืนเนี่ยเป็นเป้ๆระเบิดเป็นเป้ๆแบกกันมา เหมือนไปรบเลยอ่ะ
ก็คือแก๊งตี๋ใหญ่นะ
ใช่
โอ้โหตอนที่ พี่เจียหรือว่าตี๋ใหญ่เนี่ย ก่อคดีดังมากๆเลยตอนนั้นในนครบาลที่รางวัลนำจับเยอะๆพี่แป๊ะเนี่ยอยู่ในบางขวางแล้ว
ช่วงที่เขา
อืม
สุดๆเนี่ยพี่โดนจับแล้ว
อ๋อ
พอเขาเริ่ม นี่ขึ้นนะเครือข่ายเขาดีมากนะตี๋ใหญ่ไม่ใช่ว่าเขาจะมีเฉพาะพวกโจรนะ
ครับ
หมอก็มี
หมอเอ๊ะหมอมาอยู่ในวงจรนี้ได้ไงฮะ
สังเกตไหมว่าตี๋ใหญ่มีอะไรก็จะไปนนทบุรี
ครับ
เขาจะมีหมออยู่คน
อืม
ทำไม่มากไม่สาหัสสากันผ่าตัดเอาลูกปืนออก ให้น้ำเกลืออะไรเนี่ยเขาจะทำได้หมดเขาก็ยอม
อ๋อเขามีหมอที่ดูแลเขาด้วยนะ เขาถึงได้ไม่ไปถูกจับเพราะว่าบางทีโดนยิงโดนอะไรไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
คือ เขาไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะว่า หนึ่งในพวกเขาเนี่ยเป็นน้องชายของหมอ
อืม
อยู่ในแก๊งเขาเนี่ย
ครับ
ชื่อหมอจิ๋วชื่อเล่นนะ
อืม ครับ
ชื่อจริงไม่ต้องไปไอ้นี่
ครับ
ชื่อหมอจิ๋ว
เดี๋ยวนี้แกไม่อยู่แล้วมั้ง
นักกวยไม่อยู่แล้วตายหมดแล้ว
ครับ ครับอ้าวแล้วเรื่องนี้อ่ะพี่ ที่บอกว่ามีคาถาอาคมหายตัวได้อะไรเงี้ย
นี่มีอ่ะ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีอ้าวแล้วที่เขาล้อมกัน100-200 คนแล้วแกหายไปไหนอ่ะพี่
แล้วล้อมทำไมทั้งคืนนะ200 คนนะทำไมไม่เข้าไปจับถามหน่อยเด้
เออ
อ่ะเป็นหนุ่มเป็นตำรวจแล้วมา200 คนบ้านหลังเนี้ยล้อมทำไมทั้งคืน
ครับ
มีใครถามเรื่องนี้มั้งอะ
ก็ล้อมรอว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องรอจะรอทำไมก็ในเมื่อเองก็จะถล่มเขาอยู่แล้วเอาระเบิดเอาแก๊สน้ำตาโยนเข้าไปตอนเช้าอะ
อืม อืมแล้วอันนี้พี่แป๊ะมองว่าไงถึงได้รอดไปได้
ตอนที่ตี๋ใหญ่โดนล้อมที่นนท์นะ
ฮะ
พี่โดนจับแล้ว แล้วพี่อยู่ที่บางขวางที่นนท์
อ๋อ ครับ
คืนนี้ตำรวจล้อม
ครับ
พอรุ่งเช้า2 โมงตี๋ใหญ่ไปตี๋ใหญ่หนีได้
อ่าหลุดอ่า
บอกเสกบารกอข้ามวัดเขมา
ครับ
ไปฝั่งนู้นหนีไปได้ตอนนักเรียนมา
ฮะ ฮะ
พอ2 โมงพวกที่นนท์ก็เข้ามาตีเยี่ยมพอตี๋ใหญ่เนี่ยเขาจะมีแก๊งที่อยู่เมืองนนท์
อ่า ฮะ
แก๊งหนึ่ง
ก็เป็นเพื่อนเขาอะเขามาเยี่ยมพี่
เด็กเมืองนนท์นะมันก็เข้ามาเยี่ยมก็มาส่งข่าวแล้วล่ะมาส่งข่าวเรื่องตี๋ใหญ่เราถามว่าเอ้ย
อ่า อ่า
พี่เจียเป็นไงวะโดนล้อมว่ามีโดนจับได้ด้วยโดนยิงด้วยแล้วก็มีตำรวจตายด้วยแต่ว่าพี่เจียไปแล้ว เขาถามว่าไปไงวะ เขาบอกเจมารับ
เจ๊คือใครพี่
<laughs>
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อันนี้แหละที่พี่บอกว่ามันพูดไม่ได้
อืม เอาพูดง่ายๆใบ้ว่า มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหรอ อ๋อทำนองนั้นถูกไหมทำนองนั้นใช่ไหมอ๋อมีคนช่วยเขาออกไปโอ้แสดงว่าแกเส้นใหญ่มากนะเพราะตอนนั้นเนี่ยดังระดับประเทศค่าหัวตั้งเท่าไหร่แล้วโดนล้อมอย่างนั้นแล้วมี
พี่ชายแปะจรูนตระกูลดีนะพี่ชายเขาชื่อเบิ้ม
ครับ ครับ
เขาสามารถวิ่งเรือยิง M16 ได้ตลอดคลอง ไปยันคลองดำเนินหน้าโรงพักแล้วเขายิงได้หมดอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขาหรอกเพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง กิน
อืมอืม
ระดับนี้ก็เลี้ยงอ่ะ
อื
โธ่
ม
ไม่ใครจะมาพูดว่าไม่มีไม่
แล้วเขาคนนั้นกับตี๋ใหญ่ก็ ปึกกันถูกไหมฮะ
ก็ไม่คนบ้านเดียวกัน
เออโอเคโอเคพี่แป๊ะสันนิษฐานว่าอย่างนั้นเพราะไม่งั้นเนี่ยไม่น่ารอดไปได้ตอนนั้น
มันไม่น่ารอดหรอกโธ่แล้วมันก็ไม่น่าล้อมอยู่ถึงคืนด้วย
อืมอืมอืมเข้าใจครับ
ผมยังงงว่ามันล้อมทำไมทั้งคืน
ครับ
ทำไมไม่ยอมจู่โจมเข้าไป
ครับ
มันตีให้แคบเข้าไปเนี่ยให้ติดบ้านแล้วถ้าไม่เข้าบ้านนะ
ครับ
ดูซิมันจะโดดออกมาทางไหน พุ่งออกมาก็ยิงเพราะมันฆ่ามันยิงได้อยู่แล้วจอระดับนี้ใช่ไหม
ฮะฮะ
พุ่งออกมาก็ยิงพุ่งออกมาก็ยิงอ่ะ มันจะหนีไปไหน
แล้วที่ว่าใช้ก้านมะละกอ ตอนนั้นพี่แป๊ะเดาว่าแกไปยังไง
ก้านมะละกอเนี่ยพอเราเด็ดปลายออกปุ๊บเราหักมาจากต้นเนี่ยเด็ดปลายออกปุ๊บมันก็จะเป็นรูกวงแบบสายยางอ่ะ
ครับ ครับ ฮะ
อมไว้ในปากปุ๊บพอเราดำลงไปในน้ำเนี่ยแล้วก็เข้าไปข้างตะลิ่งเนี่ย ค่อยๆเอาไอ้ก้านตรงปลายนะค่อยๆเสือกโผล่ขึ้นมา
ครับ ครับ
ให้มันบังสวะสเวะอะไรเขียวๆเหมือนกันนะ
ครับ
ก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงแล้ว
เนี่ยนะ
อยู่ได้เป็นชั่วโมง
อย่างเงี้ยนะพี่แป๊ะอย่างเงี้ยนะ
ก็อาจจะลงไปช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่งพอว่าให้ตำรวจซาแล้วก็อาจจะขึ้นมา แล้วก็มีคนมารอ
แล้วพี่เจียแกทำไมไม่คิดเฮ้ยถ้ากูหยุดวันนี้แล้วไปซบผู้มีอิทธิพลให้ดูแลแอบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนสักที่ก็รอดอ่ะทำไมแกจะต้องไปก่อคดีเยอะแยะไปหมด
ผมก็คิดนะ
ครับ
ว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เขาทำได้เลยนะ
เออทำไมไม่ทำ
รับรองว่ามีคน support เขาแน่นอนเลย
ครับ
พวกคนที่มีบารมีมีอิทธิพล
ครับ อืม
แต่เขาก็ไม่ทำมันก็จะห่วงพวกหรือไงก็ไม่รู้เขา
อืม
ไม่รู้นะ
ห่วงลูกน้อง
แต่เขารักพวกมากนะ
เหรอพี่
ก็ถ้าสมมติว่า คนไหนถูกจับถ้าเขาแย่งได้เขาต้องไปแย่ง
ตามไปเอาเพื่อนคืน
ใช่
อืม
มันไปแย่งที่ค่ายทหารใช่ไหม
เคยมีไหม
มีดิแย่งในคุกทหารที่ราชบุรีนะเขาไปแย่งเลยสมนึกพึงลำพันธ์กับจรูญตระกูลดีนี่แหละโดนจับ
อืม อืมก็สำเร็จด้วย
สำเร็จก็เอาตัวออกมา วีบเนี่ยเขาเป็นเดิมเขาเป็นคนละห้านะ
ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกับตี๋ใหญ่แล้วตอนหลังเขาไปอยู่มหาชัยตอนที่ช่วงที่ตี๋ใหญ่โดนยิงเนี่ยปี24เนี่ยผมอยู่ในคุกแต่ว่าพอเราออกมาเราก็สืบสาวเราเรื่องว่ามันเป็นมาไงอะไรเงี้ยก็มันก็ได้ข่าวหลายทางหลายทางบางทางบางข่าวก็บอกว่า
ครับ
ตำรวจจะโละคดีให้
ครับ
ทวีปแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าพ่อ มหาชัยเมืองใหม่
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือเรื่องทอง อาจจะยังไม่หมดแล้ว ไอ้วีบเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้าได้ทางนี้แล้วก็ต้องได้ทองด้วย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ